สวัสดีค่ะฉบาสวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกๆท่านนะคะค่ะเมื่อนี้นะคะฉบากระเดินทางนะคะ มาอยู่ที่วัดปู่กุดใหญ่นะคะ หลังแนวทางตัวเลขของปูได้แตกไปนะคะ เลขถูกนะคะเนอกก็คือหนึ่งสี่นะคะเนาะผู้ใดที่ติดตามแนวทางตัวเลขนะคะโค้งสุดท้ายกับสีโศกสีมาน้ำปูนะคะ มาติดตามแนวทางตองวดอีกนะคะ ว่าปูสิฝากตอนเป็นตัวใดนะคะเนาะ
การวัส
การ
นมัสการ
การ
ครับปู่
ค่ะ
ครับ
อ่าเล่นก้อนลูกนะเออ
กราบนมัสการปู่
แตกเลขถูกเนาะปู
ลูกมันลูกมันอ่า
เอ่อแนวทางเฮาก็ถือว่าหลุดแต่ว่าเขาเลขถูกเนาะปู
อืมเด็กลูกเขา
ครับ
หลังจากที่เดินดีมาสี่งวดปู่งวดที่ห้าหลุด
ครับ
งวดที่หกก็เดิน
เอาโซ่โซ่ให้ FC เบิ่งก่อนปูจังหน่อยหลักฐานเก่าหลักฐาน
ค่ะผู้ใดได้ติดตามแนวทางของปู่กูดใหญ่นะคะ
ครับ
เลขทูบนะคะ โค้งสุดท้ายวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ พี่น้อง
ครับนี่ครับที่แอดมาทายถ้ำนะครับ
ปูจุดนะคะ เจ็ดหนึ่งสี่เต็มเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งออกหนึ่งสี่นะคะ เอาหวดนี้งวดนี้จุดอีกบ่ปูถูก
หมดแล้ว
ไม่
ถูกเบิดบ่ปู่
อันได้เบิดปู
ถูกเบิดว่าสันบัตร
ถูก ซื้อไม่นะ
โอ้ย ครับครับครับวันผ่านเนาะปูเนาะ
อีเสียง อืมหกทุ่มตัวปูลุกมาอธิษฐานจุด
อืม
อ๋อครับ
ไหว้พระแล้วปูอธิษฐานจุด
จ้ะ
อางวดต่อไป
เออ
ครับ
เอานั่ง
อ้าวดึงออกแม่
เอา
ยิงให้ปูนะ
มันคือแนนจ้ะ
ของไม่ปูของไม่ซื้อไหม
ตีซื้อไม่ตี
ปงลงปงลง
จ้ะ
ว่างมาลูก
ให้เพื่อน
อืมวันที่สิบหกที่บาทนี่
สิบหกสิงหาค่ะปู
ครับแม่นครับปู
สิบหกโอ้โหมันคือทางใหญ่ตัวนี้แม่น
เอาทั้ง
เอา
ผิดทางตัวนี้ โอ
เอาทางน้อย้บ่
มันคือตัวใหญ่แต่บาทนี่
เอ้าก็งามเด้ล่ะปู่
อืม
แสดงว่าปูเขียนห้างไงมาเป็นแม่นปู
อืมสิบหก
ตกใจบ่ตัวหนังสือใหญ่
ตัวใหญ่เบ่เลยเลยสคก็ได้เนาะ
ครับผม
ครับ
อืมหกห้า
ค่ะ
อืม
ซ้ำซ้ำว่าแตกต่อเป็นงวดที่หาได้ปูแม่นบ่
ปู่
เลขทูปเขา
เลขถูก
ใหญ่
เนาะ
เขาเนาะ
เลขทูปเขาก็ซ้ำงวดหาแล้วปู่งวดหา
อืม
อืมเอางวดงวดหกอีกแล้วปูบัดนเอาบนเอาล่างแล้วบัดปู
หาซื้อธูปมาจุดอีกโค้ง
บนล่างเลยบ่
เมียน
สุดท้าย
อืมเออ
เอาบนล่างอีกแล้วปู
จัดให้
อืม
เอกลักษณ์คือรีโมต
นี่ก็ลักคือรีโมทไม้บรรทัด
อย่าอย่าถามหาบรรทัดไม่บรรทัดเด้อพี่น้องมันสิบ่ขัง
กดเอาโลดดิ
เมียน
ถ้าใช้ไม้บรรทัดมันคือตัวปลอม
ใส่ อืม
บ่แม่นปู่กุดใหญ่ตัวจริง คนจริง
เอกลักษณ์อัตลักษณ์สี่เก้าสี่แบบนี้
อืม
ห้าเก้าสี่สามเก้าสามมากับบ่มาเนาะ
ห้า
ค่ะ
ครับ
แม่นครับ
สี่
เก้าสามครับเก้าสองครับ มันไปออกเก้าสี่
หกศูนย์หก หนึ่งแปดแปดสองศูนย์เก้าสามสองนี่เรียกสู้มันสิวะหนึ่งห้า
โอ้ทั้งในยังแจ่ม
สองหก
ศูนย์
สี่แปดสองไม่อยู่แปดสอง
แปดสองปู่
ไม่อยู่สันดอกว่า
สี่แปดสองบ่สิมาปู
มานี้ก็สิเอาแม่สิละกูถ้ากูบอกมันสิไปมันล่ำตั้งแต่เรียน
โอ้คันเวลาเขียนนี่เว้าบ่ได้เนาะหลุด
อืม อืม
อย่าอย่าอย่าเพิ่งถามปูปูเขียนต่อก่อน
อืมอืม
อืม
นะ
ไม่ต้องเอาหลายตัวหรอกโง่
แนวทางบ่ออกหลายเนาะปู่
อืม
เน้นเน้นตัวที่มันออกเนาะปูเนาะบ่ต้องเอาหลายตัว
น้อยๆก็พอแล้ว วิ่ง
วิ่งอืมวิ่งแปดห้าวงกลมให้พร้อม
วิ่งแปดเม็ดเดียวเลยบ่ปู่
ร่องอยู่อ่ะ
แล้วแต่ปู่ครับ
แล้วแต่ปูอยาก
ร่องไรก็ดี
อ่า
ล่าง
มีพระเอกพระรองนั่นแหละ
เลขมันมี
อือฮึ
หกหกแปดเจ็ด
เขียน
ใส่รถ
อันหกแปดเจ็ดนี่แม่นหยังปู่
เด็กวิน
เลขอันนั่น เลขหลัก
เด็กหลัก
อืม
ครับ
โอ้ตื่นเบิดว่ามันโลโซโกสินเด้อืมว่า
กำลังใส่สมาธิเนาะปู ตกใจเบิด
ล่างให้เป็นล่างโลกวันบนให้เป็นบนเลยวัน
อ๋อ
โอ
แยกบนแย้กล่างเนาะปู
อืม อันนี้บน อันนี้ล่าง
ครับ
อืม
อืม
เนาะวันนี้มาตัวไหน
อย่างละเอียด
อืม ตัวนี้เอาสองนี่เป็นแบบนี้อืมสองหกห้าแปดตัวนี้มันต้องมาใส่กันเราคำนวณเรา
สองหกห้า
เลขมันนั่นเนาะอืมหกห้าแปดมัน
อืม
หามันหลุดตัวนี้ <laughs> มันขึ้นตัวนี้
ครับอ
ครับ
สรุป
ืม ครับ
เดี๋ยวที่นี่อย่าว่าบ่เด็ดเด้อ
ครับ
ครับโอ้
อ๋อ
อืม
หกห้าแปดนี่เนาะปู่ถือว่า
เอาเด็ดอยู่เด้อย่า
อืม
เด็ดแม่นบ่
ว่าบ่เด็ดเด้ปู่ว่า
โอ้ย
เออเผลอบ่ได้เด้อครับแนวทางปู่กุดใหญ่
เออบ่ได้เด้ออ่า
คือปึ๊บออกปั๊บเลยเนาะปู
เดินดีมาตลอดเด้อครับ
เออปุ๊บออกปั๊บเลยนะเจ้า
อืม
หางวดติด
อ่างวดติด
อืม มานี่ก็เอาห้าแปดจับคู่นี่แมันบ่
ครับ
ห้าแปดห้าแปดตัวนี้มันสิมาลางบ่มาบุญเนาะตัวนี้เจ็ดนี่ก็มาอยู่นี่ห้าแปดสองหกแปดสองสี่ศูนย์สี่ศูนย์หก
อืม
แปดแปดสองแปดสองบ่เคยมาเอาเข้ากันนะนี่สี่แปดตัวนี้เนาะเราเป็นหลักสิบซะสี่สี่แปดสี่แปดหกห้าห้าหกหกแปดเอาไปนี่กันเอาดีเนาะ
ครับ
หกแปด
อืม
ล่าง
เบิดแล้วมันว่าปู่บน
สามคู่
ก็เอาไปหลายๆมันนั่นให้เขาไปเรียกว่าจำนี้ก่อนนี่ศูนย์หก
ครับ
ครับ
หกศูนย์
กลับนำเนาะนี่
อืมอันนี้ก็สี่ศูนย์สามสี่ศูนย์สี่หกเจ็ดเจ็ดหนึ่งตัวนี้ลงเลยน้ำกันนี่ตัวนี้เคยเป็นตารางนี่
สี่หางแขนแขน
อืม แต่เราเจ็ดสองใส่อีกก็ได้นี่
ใส่หลวงปู่
มันเขามีเงินเขาซื้อเนาะ
ครับ
นั่น
ผู้บ่มีเงินก็คัดเอาแต่ตัวเน้นเนาะ
อืม
ผู้มีเงินก็ซื้อไปหมดเลย
อืม เน้น ตัวเน้น เน้นบน
ครับ
เน้นบน
ห้าแปด
โอ้
โอ
เน้นห้าแปด
้ เน้นหาแปดเลยนะปู่
วงกลมพร้อม
เน้นล่าง
น่า
ศูนย์หก
โอ้
ปูเอาบักแดงๆวงให้นะครับ
ล่าง ล่างอันเน้นศูนย์หก
อืมหกศูนย์
โอ้ กลับพร้อม
อืม
ปูเอาสีแดงนี่วงกลมให้ปูมันจังขลัง
มา อืม
ครั้งคือไก่นี่บ่
อืม
แม่น ขังใส่ซุ่ม มันจั่งบ่หลุด
อืม
เปียหาน้ำปูครับ
อืม
อืม
ก็จะมักแดงมาล่า
เนี่ยคือก็แพงก็แดงนะแม่
ครับ
ครับ
อืม
ถือกับแพงก็เอาแดงเด้อแม่
อืมสิถูกสิแพงก็เอาแดงไว้ก่อน
ว่าไง
อ่า
อืม
คลิปคลิปนี้
ซุ่มสี่ทิศนี่
อย่าเผลอคือกันแม่นบ่ปู่
มันเข้าสี่ทิศเด้นี่
ครับ
ครับ
อืม
แม่น
นี่
น่ะ
หกศูนย์
ตัวนี้กับตัวนี้ก็ขึ้นลงใส่กันก็ได้เดินี่
ครับ
สี่แปดกับห้าแปดเนาะปู
เออสี่ทิศนี่
เออมันใกล้เคียงกันเคียมๆนี่
ครับ
อืม
ซื้อขึ้นซื้อลงใส่กัน
ครับ
อืม มากับมาเท่านี้ละเรียกกันสิมา
อืม ครับ
แต่บ่มากับงวดหน้า
อันบ่มางวดหน้าก็มาเนาะปู
อืม
เอาครับแคปหน้าจอไว้ครับ FC เฮาครับนี่เป็นแนวทางตัวเลขจากปู่กุดใหญ่นะครับ
ประมาณไหน
อืม
อ่าเลขถูกปูกระแตกเด้อ
อืม
FC ครับอ่าแคปหน้าจอไว้พิจารณาครับ
เลขทูปบ่ได้จุดงวดนี่
ครับ
จุดคือเก่าล่ะปู่
ปูก็สิจุดอยู่เนาะปูจุดคือเก่าล่ะมันยังหลายมืออยู่ปู
อืม
ใกล้ๆโค้งสุดท้ายพู้นแหล้วเนาะปูเนาะ
อืม
ให้ฮอดวันพระก่อน
ครับจังมาเลขถูกเนาะปูเนาะ
อืม
ครับแนวทางตัวเลขของปูนะครับก็สิมีชุดบน ชุดสามตัวบนนะครับหกห้าแปดแล้วก็ปูกะประกบคู่ให้สามหางครับก็สิมีห้าแปดสี่แปดหกแปด
อืม วิ่งล่างหก
ครับ แล้วก็ล่างมีศูนย์หกหกศูนย์แล้วก็สี่ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะครับ FC เฮากับปูเน้นบนห้าแปดที่วงกลมนะครับ แล้วก็เน้นล่างศูนย์หกหกศูนย์ที่ปูวงกลมนะครับ ในแต่ล่างสี่ทิศมาจากนั้นนะครับ FC ครับ วิ่งแปดเม็ดเดียวนะครับ แนวทางสายวิ่งสายแลนเฮาครับวิ่งแปด
วิ่งล่างหกวิ่งล่างหก
วิ่งล่างหก
บนได้เขียนเขียนลง
นะครับ ครับ
มาปากกามา
ใส่ละปากกาเอา
อืม
อ่ามาปูผมเคียงกันได้
เอาเขียนพอสิเขียน
ครับ
นั่นมันยังมัน
ครับ
โอ้ไป
ล่างเออได้กันก็ได้ เออเขาเขียนนี่หรอก
ล่างวิ่งหก
นี่นี่นี่ใช่นี่ก็ได้
เขาในกล่อง
เอาใส่ทางล่างนั่นละ
เออนั่นละ ตัวท่อกองเพี้ยน
ครับ
หกอืมนั่น
วิ่งล่างหกเม็ดเดียว
ขีดเส้นให้เขาเนี่ยวัน
เอาวงกลมมานี่
ขีดเส้น
ครับ
อืมเอา
คักบ่
จากว่าท่านผู้ชม
ครับบนแปดนะครับ
อันตัวเทิงนี่ไหม บนบนแปดล่างหก
อืม อืม
วิ่งเอา
อ่าครับแคปหน้าจอไว้นำเด้อครับตัวเลขหน้าทางครับของปูกุดใหญ่เฮาครับมาแคปหน้าจอไว้นำ FC ครับพิจารณา นี่เป็นงวดประจำวันที่ 16 สิงหา65 ที่จะถึงนี่นะครับ เด้อครับ ครับเอาสุดท้ายนี่ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณปูเด้อครับ ที่แบ่งปันแนวทางให้ FC เฮาครับ
อืม
สาธุครับปู่
สาธุครับปู
สาธุ
อ่าอ่าเจริญเจริญลูกมัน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 
เอาค่ะพี่น้องคะหลังจากที่รับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปูมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะเนาะผู้ใดที่ติดตามแนวทางตัวเลขของปูนะคะกสิโศกสีมานเพราะว่าแนวทางตัวเลขของปูนะคะ เขาหาหวดติดงวดที่ผ่านมาก็เลขถูกแตกนะพี่น้องเนาะตรงๆเลยนะคะหนึ่งสี่นะคะ เอามาลองติดตามอีกนะคะ ว่างวดที่หกนะคะสิเดินยาวต่อบอนะคะค่ะเอาสำหรับพี่น้องคนใดที่เขามารับชมคลิปนี้แล้วนะคะ มักหรือว่าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องเนาะพี่น้องเนาะค่ะปูฟันเน้นให้แล้วบนหนึ่งคูลางสองคูพี่น้องเอาไปลุ่นนะคะหาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะเป็นแนวทางฝากตอนกันนะคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะฉบับขอลาพี่น้องไปก่อนให้พี่น้องโศกหมันสุกุสุคนสวัสดีค่ะ